มึงจะเล่นไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย
อ้าวมึงถ่ายเหรอ
เออ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะ Zylnazter นะครับและนี่ไม่ได้อยู่ในเกมที่อะไรทั้งนั้นนะครับแต่เราจะมาฝาก channel ใหม่ก็คือก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่า channel เก่าผมมีปัญหานิดนึงคือด้วยความที่ว่ามันจะมีพวกลิขสิทธิ์เพลงเงี้ยเออแล้วเวลาผมโดนผมแบบก็ฟ้องแม่งกลับ <laughs> ไอ้เหี้ยทีนี้ก็โดนเหมือนลงโทษครับ เออจะบอกว่าก็โดนไปหกเดือนก็เลยคิดว่าเอ้ยทำ channel ใหม่ดีกว่าก็ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาไม่ได้จะอะไรแค่จะมาบอกว่าขออนุญาตย้ายไป channel ใหม่ชั่วคราวนะครับหรือไม่ก็อาจจะถาวรเลยถ้า channel ใหม่สามารถสมัคร partner ได้เร็วกว่าก็ พบกับ gameplay blah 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 ก็ถ้าใครอยากให้เล่น คีย์บอร์ดเพลงอะไรอะไรเงี้ยก็ request มาได้เพราะว่าผมทำทุกอย่างไงหลาย content ไงร้องเพลงเล่นเกมเล่นที่อะไรไม่มีอะไรละครับก็ฝากไว้แค่นี้เห็นกล้องอ่ะ
เดาได้ไหม
เดาเหี้ยอะไรล่ะ